สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี วันนี้พี่ก็พามาที่ ไอป่าเห็ดค่ะ เอฟ ซี ป่าเห็ดที่ถูกหลักอนามัยเนาะไม่ต้องไป ดิ้นรนหรือไปหา ไอ ให้ไปเจอตัวทากเนาะ เอฟ ซี เนาะดูค่ะนี่ค่ะ นี่คุณจะเอาเห็ดแบบไหนคะนี่มีทุกอย่างเลยก็ถูกหลักอนามัยค่ะ เอฟ ซี แล้วก็ไม่ต้องกลัวค่ะนี่ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไปเจอตัวทากหรือว่าตัวอะไรหรือว่าเห็ดพิษหรือว่าเห็ดอะไรนะคะเพราะว่าที่นี่นะมีเห็ดทุกอย่างค่ะที่กินได้ทั้งนั้นเลยนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ไม่ผิดค่ะ ไม่เป็นพิษทั้งนั้นนะคะนี่จะเป็นเห็ดไหน ก็ กินได้ทั้งนั้นเลยนะคะ เอฟ ซี นี่ สะดวกสบายเนาะ เอฟ ซี เนาะ ไม่ต้องไปเดิน เอาแต่เงินมาแลกก็ใช้ได้แล้วค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เอาเงินมาแลกค่ะ ก็ได้แล้วถูกต้องถูกหลักอนามัยด้วยนี่ค่ะ ทุกอย่างเลยก็มีลดราคาด้วยนะไม่ต้องเหนื่อยไปเดินหาเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ เอฟ ซี โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี บาย